This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับดาบโอเด้งกันนะครับนะเพิ่งกลับจากโรงเรียนสดๆร้อนๆเลยมาอัดคลิปให้ทุกคนกันนะครับนะโอเคกันนะครับนะ คือขั้นแรกนะครับ เราต้องไปโลก2นะครับนะ คือมันจะเป็นบอสนะครับนะ ตีจนกว่าจะ drop เนาะให้เราทำการมาอยู่ที่เกาะนี้นะครับในชื่อว่าดาดาอะไรสักอย่างนี้แหละแล้วก็มาตรงนี้นะครับนะคุยกับคนนี้ไปนะครับนะถ้าจะไปโลก2ได้ต้องมี stat มากกว่า 5,000 นะครับนะ ถ้าเป็นไปได้เนาะผมก็จะทำคลิปสอนนะครับนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ว่างงานเยอะเกินเนาะ โอเคนะครับนะ โอเคแล้วก็มันจะเข้าหน้านี้นะครับนะ ก็รอไปแป๊บนึงนะครับนะ ผมไม่มีเซิร์ฟบีของผมมันหมดอายุไปแล้ว ผมก็เลยต้องมาเล่นเซิร์ฟรวมโทษขออภัยด้วยนะครับ โอ้ยกูโดนฆ่าจัดเลย โอ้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  ping จัดจัดโอเคนะครับนะ เป็นนะครับจุ๊บนี่ครับให้ทุกถ้าเป็นไปได้นะทุกคนเอานี้มาด้วยนะครับนะ โอ้โหอัด ping อะไรขนาดนี้เนี่ยหนึ่งนะครับนะ ขอลดเป็นเหลือ1เลยเพื่อความลื่นนะโอเคนะครับนะ ต่อไปนะครับนะ มันเลื่อนไปข้างล่างนะครับมันจะมีเขาวานโนอยู่นะครับนะมันจะชี้ไปตรงนี้คือหลังเกาะหนวดดำนะครับนะ ผมใช้ผลสั่นผมต้อง ซื้อเรือไป ที่ผมใช้ผลสั่นเนี่ยเพราะว่า มันดีครับ มันอะไรไงดีอ่ะ มันฟาร์มเพชรดีครับ skill T มัน AOE ดี ทีปะแล้วก็ให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับนะ ถือ log post ด้วยเนาะ log post มันจะชี้ไปที่ NPC set spawn นะครับนะ ก็คือมันจะอยู่เกาะตรงนี้นะ แต่ไกลมากตะกี้อะผมเข้าในมือถืออะโคตรไกลอะทุกคนคือไกลจัดเลย โอ้โห ผมคิดว่านั้นน่าจะประมาณ5 นาที มันก็ ถึงไม่รู้นะ ถ้าทุกคนนะครับนะขี้เกียจแบบโอ้โหขี้เกียจกด W ค้างนะให้ทุกคนนะครับทำการกด ปุ่มมันจะเป็นแบบ slash อะ question นะครับนะกดเลย แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ มันจะเป็นเข้าในปุ่มช่องแชทนะครับนะ เมื่อเข้าปุ่มช่องแชทเสร็จแล้ว ทุกคนก็จะมันก็จะไปอัตโนมัติเลยนะครับนะ ไปเลยให้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับนะปุ่มไหนเนาะอันนี้ผมเล่นในโน้ตบุ๊กเนาะ โอเคนะครับนะ ให้ดูปุ่มนี้แล้วมันก็จะทำงานนะ คือมันไกลมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดระยะให้ดู มันน่าจะไกลกับระยะผมอีกอะโอ้โห รู้ไหมถ้าผมเนี่ยนี่ผมแทบจะมองไม่เห็นเกาะหนวดดำแล้วตอนนั้นอะเกาะวานโดคือมันไกลอะไกลกับเกาะคนอื่นอะคือตรงนู้นเนี่ยทุกคนดูดิคือไกลเกินปุยมุย <laughs> ไกลเกินปุยมุยโอเคครับตรงนู้นกันเลยเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับนะ ผมขอตัดไปตอนถึงเลยนะครับนะ โอเคนะครับนะ เมื่อเรามาถึงเนาะ อันนี้คือจุด spawn นะครับ เมื่อเรามาถึงนะ ให้ทุกคนนะ เดินตามผมมาเลยนะครับนะ มันจะเป็น อันนี้เป็น quest ของมอนก่อนนะครับนะ จะเป็นมอนแบบ 30 ตัวให้ฆ่า 30 ตัว 20 ตัวนะครับนะ นี่แล้วทุกคนก็กดไปเลยนะ กดโอเคไป นี่นะครับจะเป็น quest เนาะ นี่เป็น quest ของมอนเนาะ quest ต่อไปผมจะพาไปดูจุดเกิดแล้วก็ quest ของโอเด้งนะครับนะ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับนะเดินตามผมมาเลยนะครับนะ ไม่ก็บินตามผมมาเลยเนาะ คือตามผมมาได้เลยนะครับนะ ต้องข้ามผ่านนี้นะ คือจำได้ง่ายนะครับนะ คือมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนะจำเอาไว้นะหมู่บ้านจะอยู่ตรงนั้นนะครับนะ ที่ผมเอาเมาส์ชี้ตะกี้นะ เนี่ยจะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ทุกคนก็บินมานะ คนที่มีผลบินอาจจะสบายหน่อย แต่คนที่แบบไปใช้ผลสั่นมีผลบินเนี่ยต้องใช้แบบต้องเปิดไฮคิค่อยๆเดินมา แล้วถ้าไม่มีไฮคิ V3 อีกก็ โอ้จบแล้วชีวิต โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนถึงกันเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับนะ มันจะเป็นหมู่บ้านแบบนี้เนาะ แบบนี้เลยนะครับนะ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับนะทำการไปคุยกับตัวนี้เนาะ นี่เป็น quest ของโอเด้งกับบอสอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้นะครับนะ เป็น quest แบบนี้เลยนะครับนะ โอเคครับ เมื่อเรารับ quest เสร็จแล้วใช่ไหมครับให้ทุกคนนะทำการ บินเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้ตรงข้างล่างนี้นะครับนะจะเป็นบอสอีกตัวอะไรไม่รู้นะครับ บอสตัวอะไรไม่รู้เนาะ ส่วนบอสโอเด้งจะอยู่ข้างบนนี้เลยนะครับนะ บอสโอเด้งนี้นะครับ บอสโอเด้งจะอยู่แถวนี้เลยนะครับนะ เดี๋ยวผมขอเปิดไฮคิก่อนเดี๋ยวโดนคนฆ่านะครับ นี่นะครับบอสโอเด้งนะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ้อยฮาคิบังไม่ดีว่ะครับฮาคิมันบัง นึงนะฮาคิบัง นี่ครับนะบอสอ๋อนี่ครับนะครับบอสโอเด้งนะครับนะจะเป็นแบบนี้นะ บอสโอเด้งเลยนะครับ นี่นะ นี่เนาะ โอเคนะครับนะ ตัวนี้เลยนะครับนะ นี่ผมจะลองตีให้ดูนะครับนะ ผมตีไม่ตายหรอกนะครับ เพราะตอนนั้นผมจะโดนฆ่าก่อนนะครับนะ ตอนนั้นผมโดนฆ่าก่อนนะครับนะ โอ้โหจบชีวิตเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบอสโอเด้งเนาะโอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ไลค์ subscribe แชร์ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.